หลังจากที่ประวัติของชายคนนี้ครับโดนข้ามมาประมาณเกือบ1สัปดาห์ได้ ในที่สุดครับเราก็มีเวลาว่างในการเอาเนื้อเรื่องของ Garen มาพูดกันสักที โดยสำหรับตัวละครอย่าง Garen คาวการ์ดนะครับ อันนี้นี่อยู่ในซีรีส์ของเนื้อเรื่องนามิ โซอี้แล้วก็ Garen ซึ่งเนื้อเรื่องในเซตต่อไปนะครับ มันควรจะเป็นตัวของเล็กไซ เอ็กโคแล้วก็ไพ เพียงแต่อย่างที่รู้กันดีนะครับ ว่าในคืนวานที่ผ่านมาเนี่ย กิจกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ อย่าง Ruination ก็ได้เข้ามาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ดังนั้นแล้วนะครับ ประวัติของ 2 คนและ 1 ชีวิตจาก Rise of the Underworld เนี่ยอาจจะต้องข้ามไปก่อน มาทำเนื้อเรื่องของอาชานเวียโก้กับเกวนกันดีกว่า แต่ครั้งนี้นะครับจะไม่มีการโหวตใดๆนะ ที่คิดไว้ก็คือจะทำเนื้อเรื่องของเวียโก้เกวนแล้วก็อาชานตามลำดับนี้ เพราะตอนนี้นะครับเรื่องสั้นของอาชานเนี่ยก็ยังไม่มาเลย แต่นั่นก็เป็นเรื่องของอนาคตแหละ แต่ในวิดีโอนี้ครับเรามาทำความรู้จักกับ Garen คาวการ์ดยอดทหารแห่ง demacia กันดีกว่า เนื้อเรื่องแห่งความกล้าหาญ Garen คาวการ์ด เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova ในที่สุดนะครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ 3-4 วันในที่สุดครับ เราก็ได้ทำเนื้อเรื่องของ Garen เสียที เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผมนั้นชื่นชอบมากๆนะครับ ในจักรวาล League of Legends เพราะทั้งจากความ simple ในเกม แล้วก็ภูมิหลังของเขาเนี่ยมันก็น่าสนใจมากๆทำให้ตัวละครอย่าง Garen คาวการ์ดนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบมากๆในจักรวาลนี้ โดยในวันนี้นะครับเราจะมาบอกเล่าถึงประวัติแล้วก็เรื่องสั้นของ Garen กันรวมถึงเกร็ดน่ารู้นะครับที่บางคนอาจจะไม่ทราบกันกับตัวละครตัวนี้ ในวันนี้ครับเราจะหยิบเรื่องเหล่านั้นมาพูดให้หมดเลย โอเค งั้นมาเริ่มที่ประวัติก่อน ประวัติของ Garen คาวการ์ดแน่นอนครับ ตัวของ Garen นั้นเกิดในตระกูลคาวการ์ด อีกหนึ่งตระกูลขุนนางที่แสนยิ่งใหญ่ใน demacia ครับ ตระกูลคาวการ์ดนั้นถือว่าเป็นมือขวาของกษัตริย์อย่างแท้จริง พวกเขาครับมีหน้าที่ในการดูแลเหล่าองค์กษัตริย์ในราชวงศ์ไรชิล โดยเพียเตอร์คาวการ์ดพ่อของ Garen และลาเซนา เขาครับได้ทำการปลูกฝังความคิดนี้ให้กับ Garen ตั้งแต่เด็กๆ ว่าความสำคัญของตระกูลคาวการ์ดนั้นคือสิ่งที่ขาดไปไม่ได้กับ demacia และตัวของ Garen ครับต้องกลายเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของตระกูลในอนาคต ซึ่งตัวของ Garen นะครับก็รับฟังคำสอนนี้แล้วก็พยายามปฏิบัติตนฝึกฝนตนเองครับเพื่อให้พ่อตัวเองเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจ จนเมื่ออายุได้ 12 ปีครับตัวของ Garen ก็ตัดสินใจที่จะออกจากบ้านคาวการ์ดเพื่อไปเข้าร่วมกับกองทัพของ demacia ฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆฝึกฝนตัวเองมาเรื่อยๆจนกลายเป็นทหารชั้นแนวหน้าของ demacia ครับและในระหว่างนั้นเองนะครับตัวของ Garen เนี่ยก็ได้รู้จักกับจาวานที่ 4 องค์กษัตริย์ในอนาคตครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ได้เป็นเพื่อนที่รักใคร่กันดี กาลเวลาผ่านไปหลายปีครับตัวของ Garen ที่อายุ 18 ปีเนี่ย ได้นำกองกำลังของตัวเองครับไปปราบพวกนอกรีตที่อยู่บริเวณชายแดนของเฟลยอร์ด ซึ่งตัวของ Garen ที่ทำหน้าที่นำทัพนะครับก็ดูจะทำหน้าที่ได้ดีมากๆจนขณะที่จาวานที่ 3 ครับเรียกกองกำลังนี้กลับมา พร้อมกับชื่นชมตัวของ Garen ครับที่ทำภารกิจนี้ได้แบบอย่างไร้ข้อผิดพลาด อีกทั้งเทียนาคาวกาดครับน้าสาวของ Garen เนี่ย ก็ได้เสนอให้หลานชายตัวเองนะครับไปเข้าร่วมกับ Dauntless Vanguard เป็นกรณีพิเศษ โดย Dauntless Vanguard นะครับคือกลุ่มทหารที่เป็นทหารชั้นแนวหน้าของ demacia ผู้ใดก็ตามที่ได้กลายเป็นสมาชิกของคนที่นี่นะครับจะมีทั้งชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมากๆใน demacia เลย เรื่องนี้นะครับทำให้คนในครอบครัวของ Garen เนี่ยรู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ทั้งลักเซน่าแม่หรือแม้แต่เพียเตอร์เองก็ต่างมาชื่นชมกับตัวของ Garen ครับ เพียงแต่ว่าในทุกครั้งที่ตัวของ Garen นะครับกลับบ้านมา เขาครับจะมีความรู้สึกลำบากใจในการเจอกับลักซ์ทุกครั้ง เนื่องจากตัวของ Garen ครับรับรู้ว่าตัวของลักซ์เนี่ยอาจจะเป็นผู้ใช้เวทมนต์สิ่งที่เขานะครับเกลียดชังที่สุดในชีวิต แต่เขาครับก็พยายามลืมเรื่องนี้ไป แม้ว่าเขาเนี่ยจะรู้ก็ตาม เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับตัวของลักซ์ Garen แล้วก็พวกพ่อแม่เนี่ยก็ยังคงเป็นครอบครัวที่รักใคร่กันตามปกติ เพียงแต่มันก็จะมีบางเหตุการณ์นะครับที่ทำให้ความสัมพันธ์ของ Garen กับลักซ์เนี่ยสั่นคลอนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะมาพูดในอนาคตละกันนะ ไม่กี่วันต่อมาครับตัวของ Garen นั้นก็ได้เข้าไปฝึกสอบเพื่อให้ได้เข้าเป็นสมาชิกของ Dauntless Vanguard ซึ่งด้วยความพยายามและความกล้าหาญครับก็ทำให้ตัวของ Garen เนี่ยกลายมาเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Dauntless Vanguard ที่อายุเยาว์ที่สุด โดยตอนนั้นนะครับ Garen มีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นเอง และหลังจากผ่านไปหลายปีครับตัวของ Garen เนี่ยก็ได้สั่งสมประสบการณ์ทำหน้าที่ดีเรื่อยมาครับ จนในตอนนี้ตัวของเขาเนี่ยได้กลายเป็นหัวหน้าของ Dauntless Vanguard รวมถึงได้รับการขนานนามว่าเป็น Might of Demacia หรือความห้าวหาญแห่ง demacia ทำให้ตัวของ Garen ครับเป็นประดับไอดอลของใครหลายๆคนในดินแดนแห่งนี้เลย จบไปครับสำหรับประวัติของ Garen ต่อไปไปดูเรื่องสั้นกันดีกว่า เหตุผลที่เนื้อเรื่องของ Garen มันเยอะเนี่ยก็คือเรื่องสั้นนั่นแหละ เอาเป็นเรื่องสั้นเรื่องแรกครับ นั่นคือ For Demacia เหตุการณ์ก่อนหน้าที่ไซราจะแหกคุก เรื่องสั้นเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องสั้นที่ผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าจะมา recap แบบสั้นๆนะ เรื่องสั้นนี้ครับเป็นเรื่องสั้นที่กล่าวถึงตัวของลักซ์ที่ได้ไปเยี่ยมหลุมศพของลุงตัวเองที่อยู่ที่ฟอสแบโร โดยสถานที่แห่งนี้นะครับเคยมีการกล่าวกันว่าตัวของคุณลุงของ Garen กับลักซ์เนี่ยเคยเป็นผู้พิชิตปีศาจตนหนึ่งนะครับแล้วก็กักขังมันไว้ที่นี่ โดยตัวของลักซ์นะครับก็ได้ออกมาจากบ้านเพื่อจะมาเยี่ยมหลุมศพนี้เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเมื่อเธอเดินทางมาถึงนะครับ เธอกลับพบว่าผู้คนในเมืองนี้ต่างมีความรู้สึกเอื่อยเฉอยหรือไม่ก็มีความรู้สึกแบบง่วงเพลียอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมันนะครับแตกต่างจากวิสัยของลักซ์นะที่คิดว่าชาว demacia เนี่ยต้องเป็นคนที่กระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา อีกทั้งยังมีข่าวการหายไปของลูกของเจ้าเมืองนะครับทำให้ตัวของเธอนะครับต้องออกไปตามหา และระหว่างการตามหานั่นเองครับ เธอก็ได้พบกับพี่ชายของเธออย่าง Garen ที่ได้มาตามสืบเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องในส่วนนี้นะครับ ผมขอ skip ไปเร็วๆเลยก็แล้วกัน กลุ่มของลักซ์แล้วก็ Garen ครับออกตามหาลูกชายของเจ้าเมืองเนี่ยแต่ว่าก็หาไม่เจอจนเวลาครับมันล่วงเลยจนถึงตอนกลางคืนในตอนที่พวกเขากำลังจะถอดใจครับ เสียงโห่ร้องของคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ได้ดังขึ้นมาทำให้พวกเขาครับจำเป็นที่จะต้องไปดูเหตุการณ์ข้างใน ในตอนนั้นครับพวกเขาได้พบว่ามีชายคนหนึ่งครับที่ฆ่าลูกฆ่าเมียตัวเองเนี่ยกำลังโดนจับครับแล้วก็กำลังจะถูกประชาทัณฑ์โดยเจ้าเมืองนะครับได้อ้างว่าตัวของคนคนนี้เนี่ยได้ใช้เวทมนต์แล้วก็ได้สังหารลูกสังหารเมียของตัวเอง แล้วก็มีโอกาสนะครับที่ชายคนนี้จะสังหารลูกของตัวผู้ใหญ่บ้านด้วย และแม้ว่าลัสนะครับจะพยายามช่วยเหลือชายคนนั้นมากเท่าไหร่เนี่ยสุดท้ายนะครับชายคนนั้นนี่ก็ถูกสังหารไปจนได้ แต่ในขณะที่ความเงียบนะครับปกคลุมทั่วลานจตุจักรนั้น ร่างของชายที่ถูกกล่าวหาครับก็กลับมีเงาดำออกมาจากร่าง และหลังจากนั้นครับผู้คนของหมู่บ้านเนี้ยก็ได้สิ้นสติไป เอาเป็นว่าพวกเขานะครับนอนหลับเพราะว่าความเหนื่อยเพลีย แต่สิ่งที่มันแปลกไปนะครับก็คือเงาดำครับได้ออกมาจากร่างของคนเหล่านั้นทั้งหมดเลย ทีนี้ feel หนังสยองขวัญนะครับ เมื่อมีผู้ปีศาจโผล่มากลุ่มดอลเลสแวนการ์ดแล้วก็ลักครับก็พยายามต่อสู้ และแม้ว่าตัวของ Garen นะครับจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถสู้กับจำนวนที่เยอะไปของพวกเงาได้ ตัวของลักครับที่เหมือนจะนึกอะไรได้บางอย่างเนี่ยเธอก็เลยได้ควบม้านะครับออกไปเพื่อหาต้นตอของสิ่งสิ่งนี้ โดยที่ Garen นะครับก็เชื่อว่าลักเนี่ยจะสามารถทำได้ สรุปแบบรวบยอดนะครับก็คือเหตุการณ์เนี่ยครับมันเกิดจากตัวของน็อกเทิร์นปีศาจแห่งฝันร้ายครับที่เคยถูกผนึกไปในสมัยก่อนจากฝีมือของลุง Garen แล้วก็ลักซ์แต่ว่ามันครับก็ได้อาศัยศพของลุงเนี่ยในการอยู่รอดจนมาถึงปัจจุบัน และมันนะครับก็ได้ช่วงชิงร่างของลูกผู้ใหญ่บ้านนะเพื่อที่จะมาก่อความวุ่นวายนั่นแหละ สรุปต่อง่ายๆนะครับสุดท้ายแล้วตัวของลักซ์เนี่ยก็ได้ใช้พลังเวทแสงของเธอในการขับไล่น็อกเทิร์น และทำให้เหตุการณ์ในฟอร์ตแบโรนะครับสงบลง และถึงแม้ว่าเรื่องสั้นนี้นะครับจะไม่ค่อยเกี่ยวกับ Garen ผมก็อยากจะพูดอยู่ดีนะครับเนื่องจากมันเป็นเรื่องสั้นที่ทำให้ผมแบบได้รับรู้ว่า แม้ว่าตัวของ Garen เนี่ยจะเกรงกลัวในตัวของลักซ์ แต่ในฐานะพี่ชายนะครับตัวของ Garen ก็ยังคงเชื่อใจในตัวของลักซ์อยู่ ซึ่งเอาจริงๆนะมันเป็นเนื้อเรื่องที่ผมค่อนข้างชอบมาก แต่อีกหนึ่งเนื้อเรื่องที่ผมชอบนะครับก็คืออีกหนึ่งเรื่องสั้นของ Garen ที่มีชื่อว่าทหารกล้ากับแม่เฒ่า เรื่องสั้นนี้นะครับผมเคยทำวิดีโอไปแล้วในเพียวทอล์กสามารถไปหาฟังกันได้นะครับเป็นเรื่องที่ผมนั้นเอาเรื่องสั้นนี้มาเล่าเป็นนิทานกัน สิ่งเราได้จากเรื่องสั้นนี้นะครับก็คือเราจะได้รับรู้ว่าตัวของ Garen เนี่ยเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่แบกรับอะไรหลาย ๆ อย่างเยอะมากๆ ไม่ใช่แค่หน้าที่การงานในกองทัพครับตัวของ Garen เนี่ยยังคงเป็นคนที่แบกรับเกี่ยวกับ ความไม่ไว้ใจ ความไม่เชื่อใจ ความเกลียดชัง ความกลัวของคนในตระกูลคาวกาดที่มีต่อลักซ์โดยที่ตัวของ Garen ครับแบกรับสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา และถึงแม้ว่าจะมีใครก็ตามครับที่สามารถช่วยบรรเทาสิ่งเหล่านี้ให้กับ Garen ได้ ตัวของเขาครับก็ยังคงปฏิเสธ เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเก็บความทรงจำเหล่านั้นไว้ เพราะว่าเขาครับไม่อยากจะลืมตัวของลักซ์ไปนั่นเอง แนะนำให้ลองไปหาฟังดูนะครับหรือไม่ก็ไปลองไปหาอ่านก็ได้กับเรื่องสั้นเรื่องนี้ เป็นหนึ่งเรื่องสั้นที่ดีมากๆ ต่อไปนะครับจะเป็นเหตุการณ์การแหกคุกของไซรัส เรื่องนี้นะครับหลายๆคนน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วแหละ ดังนั้นแล้วผมจะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะ สิ่งที่เราได้นะครับจากในเรื่องนั้นของไซรัสก็คือเรานะครับได้รับรู้ว่าตัวของ Garen เนี่ยก็มีพลังเวทมนต์เหมือนกัน เอาจริงเรื่องนี้นะครับเขาก็ทราบมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วแหละ เพราะเขาคิดนะครับว่าตระกูลคาวกาดเนี่ยอาจจะมีพลังเวทมนต์อยู่แล้วก็ได้ และนอกจากนั้นนะครับจากเรื่องของไซรัสเราจะรับรู้นะครับว่าตัวของ Garen เนี่ยเป็นคนที่ยึดติดกับหน้าที่มากๆ แม้ว่าเขานะครับจะเจ็บเจียนตายแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดหน้าที่ของเขาเนี่ยยังไม่ลุล่วง เขาครับสามารถที่จะยืนหยัดขึ้นมาเพื่อที่จะปฏิบัติหน้าที่นั้นให้สำเร็จลุล่วง และในตอนจบของอีเวนต์นั้นนะครับ ตัวของ Garen เนี่ยได้ยอมรับแล้วว่าตัวของลัสเนี่ยเป็นน้องสาวของเขา เป็นน้องสาวผู้ใช้เวทมนต์ แล้วก็เป็นน้องสาวที่เขาเนี่ยภาคภูมิใจที่สุดด้วย ในเรื่องตอนนี้นะครับตัวของ Garen เนี่ยก็ยังคงอยู่ใน Demacia อยู่ และในเหตุการณ์ทานาวิ่งตัวของ Garen นะครับก็กำลังต่อสู้กับพวกภูตผีที่มาโจมตี Demacia พร้อมกับกษัตริย์นะครับอย่างจาวานที่ 4 และสำหรับเรื่องอีกเรื่องหนึ่งของ Garen นะครับอย่าง First Shield อันนั้นนะครับเป็นนิยายของ Riot ที่มีแค่เวอร์ชันภาษาอังกฤษ ซึ่งผมก็ได้ซื้อมาอ่านแล้วนะครับ เพียงแค่ว่ายังอ่านไม่จบ เดี๋ยวรอให้ผมอ่านจบก่อนเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องนั้นแน่นอนนะ แต่จะขอบอกง่ายๆนะครับก็คือเนื้อเรื่องใน First Shield เนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องภายหลังการเสียกษัตริย์ไปของ Demacia นะครับในจากเหตุการณ์ของไซรัสที่ทำให้จาวานที่3เนี่ยเสียชีวิต ตัวของ Garen กับกลุ่ม Dauntless Vanguard รวมถึงพวกจาวานโฟเนี่ยก็ต้องรับมือกับปัญหาการเมืองแล้วก็พวกคนที่ต้องการโจมตี Demacia ด้วย โดยในนิยายเรื่องนั้นนะครับนอกจาก Garen ที่เป็นตัวเด่นเนี่ยเราก็ยังมีตัวของควินแล้วก็ซิเทียนะครับที่โผล่มาด้วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดผมอ่านนิยายเรื่องนั้นจบแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าทุก detail ให้ฟังแล้วกันนะ โอเคครับ ต่อไปเราไปดูที่เกร็ดน่ารู้กันดีกว่า เรียง TimeLine ของ Garen นะครับ เมื่ออายุ 12 ปีครับ ตัวของ Garen ได้ออกจากบ้านตัวเองที่ไฮซิลเวอร์แมร์เพื่อมาเข้าร่วมกับกองทัพ และเมื่ออายุ 18 ปีครับ เขานั้นก็ได้เข้าเป็นสมาชิกของ Dauntless Vanguard เมื่ออายุ 21 ปี เขานั้นนะครับ น่าจะได้กลายเป็นหัวหน้าของ Dauntless Vanguard ในช่วงนั้น และในปัจจุบันครับ ตอนนี้ตัวของ Garen มีอายุ 25 ปี ตามเนื้อเรื่องของ For Demacia และ The First Shield และในเนื้อเรื่อง For Demacia และ The First Shield เราครับจะได้ทราบชื่อดาบของ Garen โดยดาบเล่มนี้นะครับ เป็นดาบที่สร้างมาจาก Demacian Steel เป็นแร่เหล็กครับที่ไปชุบกับน้ำแพทดิไซจากบ่อน้ำแห่งพร โดยตัวของ Garen นะครับตั้งชื่อให้กับดาบนี้ว่า Judgment และมันครับก็เหมือนจะเป็นสื่อกลางในการใช้เวทมนต์ของ Garen ซะด้วย เพราะในการต่อสู้กันระหว่างไซรัสกับ Garen นะครับ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อตัวของไซรัสนะครับสัมผัสกับดาบของ Garen ตัวของไซรัสครับรับรู้ว่าตัวของ Garen เนี่ยก็มีพลังเวทมนต์เหมือนกัน โดยพลังเวทของ Garen นะครับจะโผล่ขึ้นมาใน 2 รูป รูปแรกครับก็คือรูปแบบเปลวเพลิงที่ตัวของไซรัสใช้สู้กับ Garen ใน comic อีกรูปแบบหนึ่งก็คือเป็นรูปแบบดาบทิพย์ครับที่ตัวของไซรัสใช้สู้กับ Garen ใน MV ของ Warrior และถามว่าพลังเวทมนต์ของ Garen มาจากไหนล่ะ จาก Ultimate Demacian Justice อันนี้นะครับเป็น Ultimate ที่ relate มาจากตัวของเคล ทำให้มีโอกาสนะครับที่เวทมนต์ของ Garen เนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวของเคลก็ได้ แต่ในตอนนี้นะครับยังไม่มีข้อมูลอะไรที่จะมายืนยันเรื่องนี้ได้นะ เรื่องต่อไปนะครับก็คือในภาพโปรโมทของจิน Garen ครับคืออีกหนึ่งเหยื่อของจินนะที่โดนจินยิงเพื่อสร้างงานศิลปะ แต่นั้นนะครับคือสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็น canon หรือก็คือมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นในจักรวาลหลัก ดังนั้นในเรื่องปัจจุบันนะครับตัวของจินกับ Garen เนี่ยยังไม่เคยพบหน้ากันมาก่อน รวมถึงตัวของโซน่าวายกับเซตพวกเขาเหล่านั้นเองนี่ก็ไม่เคยถูกจินสังหารนะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายของวันนี้นะครับนั่นก็คือ ตัวของ Garen ครับมีสายสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกันกับตัวของคาตาลิน่า มือสังหารชาวนอกซัสครับที่ในตอนนี้เหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากำลังจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับวิดีโอบอร์ดของ Garen ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ต้องพูดแบบรวบรัดเพราะว่าถ้าเกิดพูดเนื้อเรื่องสั้นทั้งหมดของ Garen แบบละเอียดยิบเนี่ยวิดีโอนี้ครับอาจจะมีความยาวประมาณ 30 นาทีจนถึง 40 นาทีเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากฟังเนื้อเรื่องแบบเรื่องสั้นเพียวๆนะครับเดี๋ยวในอนาคตจะลองทำให้ละกัน แต่สำหรับวิดีโอนี้ครับผมต้องจบเพียงเท่านี้ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไว้สักเล็กน้อย คุณชอบหรือไม่ชอบอะไรในตัวของ Garen ชอบเนื้อเรื่องของ Garen หรือเกลียดความเป็น Simple Champion ของเขาในเกมก็ได้นะ สุดท้ายนี้ครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ ใน Runeterra นะครับ